Good to be bad.
สวัสดีครับผม Nossza Channel วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับ โรค โควิด สิบเก้า ผมอยากจะถามว่าคุณคิดยังไง เกี่ยวกับ การปิดประเทศ ของรัฐครับ กับมาตรการของรัฐที่บอกว่า ประเทศเราตอนนี้อยู่ในระยะที่สอง เราเอาอยู่ ตามความคิดผมนะครับ รัฐต้องขยายความนะครับว่า เรา ปิดค่ายมวยปิดสถานบันเทิงหรือว่าปิดประเทศ แต่ถ้าเกิดว่าหากปิดประเทศ ผมว่าเศรษฐกิจไทยน่าจะน่าจะเสียหายอยู่ประมาณที่ สองแสนสี่หมื่น ล้านบาท หรือตกอยู่ราวๆประมาณ แปดพัน ล้านบาทต่อวัน นั่นก็หมายถึงเศรษฐกิจ นักท่องเที่ยวที่ไม่สามารถเข้าประเทศได้ รวมทั้งการค้าขาย ตามชายแดน ซึ่งมันเป็นยอดรวมของของทั้งสอง นั่นก็คือปัญหาเศรษฐกิจอย่างหนึ่ง และอย่างนะครับ ผมว่ารัฐบาลควรประกาศไปเลยนะครับ ว่าตอนนี้เราอยู่ใน ระยะที่สาม แล้วเรามาใช้มาตรการ แบบเอ็กซเรย์แบบปูพรม ภายในสามอาทิตย์ ตามที่คุณหญิงสุดารัตน์ท่านได้กล่าวไว้ เพราะว่าณตอนนี้ผู้ผู้ป่วย ยอดเพิ่มขึ้นเป็นประมาณห้าสิบราย รวมจาก รวมยอดแล้วประมาณสามร้อย สามร้อยยี่สิบสองราย คือหนึ่งเลยอ่ะ ผม อยากให้อสม หรือว่าสาสาธารณสุขลงพื้นที่สแกน คัดผู้ป่วยออกมา โดยประชาสัมพันธ์ออกไปเลยเลยนะครับว่าผู้ป่วยที่มีอาการเป็นไข้เจ็บคอ แจ้งเข้ามาทำการรักษามาตรวจโรค ภายใน โรงพยาบาลชุมชน เพื่อคัดยอดผู้ป่วย หรือว่าอย่างหนึ่งนะครับ ให้รัฐบาลเหมาโรงแรมเลยครับ เพราะว่าตามแหล่งชุมชน โรงแรมมีเยอะอยู่แล้ว คือให้คนป่วยมาพักเพื่อดูอาการภายใน สิบสี่ วัน โดยให้เจ้าหน้าที่เข้ามาดูแล ผู้ป่วย ผมว่างบประมาณก็ไม่น่าจะเท่าไหร่ ตามที่คุณหญิงสุดารัตน์ท่านได้กล่าวไว้ เพราะว่าแนวคิดแนวความคิดนี้ผมว่าชัดเจนนะครับ และก็จบไว เพราะว่ามาตรการของท่านณตอนนี้ ผมว่า ยังไม่แน่ไม่นอนสักเท่าไหร่ ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันอยู่ ในระยะสามหรือยัง เพราะผู้ป่วย ก็เพิ่มขึ้น ผมก็อยากให้ท่านผู้ชมคิดแล้วกันนะครับว่าณตอนนี้เราอยู่ในระยะไหน สอง หรือสาม เพราะว่าต่างประเทศอย่างประเทศ อิตาลี ผู้ป่วยก็เพิ่มขึ้น เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก็ เห็นผมได้ยินข่าวมาว่า ยอดผู้เสียชีวิตประมาณสองร้อยห้าสิบราย คือณตอนนี้ ผมคิดว่าท่านควรประกาศไปเลยท่านรอง ประกาศไปเลยว่าเราอยู่ในระยะสาม แล้วใช้มาตรการแบบแบบอย่างคุณหญิง สุดารัตน์ท่านได้กล่าวไว้ ผมว่า จบไป เศรษฐกิจ กลับมาไวแน่นอน หรือว่าท่านจะมัวแต่รอ รอให้วัวหายวัวหายแล้วค่อยล้อมคอก หรือเปล่า ยังไงผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอติดตามช่อง Nossza Channel ด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพ อย่าคิดมากนะครับ ผมเข้าใจว่าทุกคนประสาทแดก ประสาทกินกันทุกคน ขอให้ทุกคนช่วยกัน ล้างมือทำความสะอาด ทุกห้านาทีหรือว่าทุกสิบนาทีก็ยังดีครับ ผมที่นี่ผมยอมรับว่าผมก็ลำบากครับ ในการทำงาน เงียบ ลูกค้าน้อย แต่ก็ยังสู้ครับ คนไทยสู้ๆครับ เพื่อให้ ผ่านไปได้ ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปได้ โอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Nossza Channel ด้วยนะครับ